วางวางนู่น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 
ขออนุญาตนะคะ ไอ้ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเนสเดี๋ยวก่อนหนึ่งสอง ผิดคิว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  นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ อยากขอบคุณที่เธอรักกัน และนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอ๊ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย
ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เนสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็งานเข้ามาเยอะๆ งานเข้า
เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ โอ้ยอย่าอุตส่าห์แต่งหน้ามาสวยๆอ่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่เอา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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปร้องตอนเย็นนะ เดี๋ยวเก็บไปร้องตอนที่สิบแปดเลยไม่เอาไม่ร้อง
ไม่ร้อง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 
โอเค อุ้ยเค้กสวยมากเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
อธิษฐานดิแล้วก็เป่า
โอเคโอเค ไปเขียนหดเนาะ
โอ้โห
หมดเลยอ่ะ ไอ เห็นแต่พี่เคได้ไม่คิดว่าจะได้อย่างเงี้ย โอ้ยขอบคุณนะคะ สวยจัง อยากถ่ายรูปเค้กเก็บไว้อ่ะ
เงียบ
เดี๋ยวส่งให้